ท่ามกลางหุบเขาอันเงียบสงบในมาซิโดเนียเหนือ ทีมโบราณคดีกำลังเปิดเผยสิ่งที่อาจจะเป็นเมืองหลวงที่สาบสูญของอาณาจักรมาซิโดเนียโบราณ ซากเมืองโบราณที่ค้นพบใกล้กับหมู่บ้าน Crnobuki ในแหล่งโบราณคดีกราดิสเต ถูกเชื่อกันมานานว่าเป็นเพียงป้อมปราการแห่งหนึ่งในยุคกษัตริย์ฟิลิปที่ห้า แต่การค้นพบล่าสุดกำลังจะเขียนเรื่องราวใหม่ให้กับประวัติศาสตร์ ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างเรดาร์ตรวจจับใต้ดินและ Lidar นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลพอลีฮัมโบลต์และสถาบันแห่งชาติบิโตลาได้เปิดเผยว่าเมืองแห่งนี้อาจมีมาตั้งแต่ยุคสำริดที่ย้อนกลับไปได้นานกว่า สามพัน ปี โดยสิ่งที่ค้นพบในพื้นที่บ่งบอกถึงสังคมที่มีชีวิตชีวาและเปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรม ซึ่งมีทั้งขวานหิน เครื่องปั้นดินเผา เกมกระดาน เครื่องมือทอผ้า และแม้แต่เศษตั๋วเข้าชมละครที่ทำจากดินเหนียว แต่จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อทีมขุดค้นพบเหรียญเงินที่มีอายุระหว่าง สามร้อยยี่สิบห้า ถึง สามร้อยยี่สิบสาม ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งตรงกับช่วงเวลาที่อเล็กซานเดอร์มหาราชยังมีชีวิตอยู่ การค้นพบนี้ทำให้ระยะเวลาการใช้งานของเมืองแห่งนี้ย้อนกลับไปได้ไกลถึงหนึ่งศตวรรษก่อนยุคของฟิลิปที่ห้าที่เคยเชื่อกัน นี่คือการค้นพบครั้งหนึ่งในชีวิต ศาสตราจารย์นิกแองเจลอฟกล่าว โดยเขาเชื่อว่าเมืองนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งยุทธศาสตร์สำคัญบนเส้นทางการค้าสู่คอนสแตนติโนเปิล และอาจเคยถูกเหยียบย่ำโดยบุคคลในหน้าประวัติศาสตร์อย่างออกเตเวียนและอากริปปาก่อนยุทธการที่แอคเทียม นักวิจัยเชื่อว่าเมืองนี้อาจเป็นลินคัส เมืองหลวงของอาณาจักรลินเซสทิส หนึ่งในรัฐโบราณที่ต่อต้านการพิชิตของมาซิโดเนีย ก่อนจะพ่ายแพ้แก่พระเจ้าฟิลิปที่สอง พระราชบิดาของอเล็กซานเดอร์มหาราช และยังเป็นไปได้ว่าเมืองแห่งนี้อาจเป็นสถานที่ประสูติของราชินี Eurydice I สตรีผู้ทรงอิทธิพล และเป็นหนึ่งในรากฐานทางอำนาจของราชวงศ์มาซิโดเนีย นักโบราณคดีจากบิโตล่ากล่าวว่า ตอนนี้เราเพิ่งจะเห็นเศษเสี้ยวเล็กๆของภาพโมเสกทางประวัติศาสตร์ และเรากำลังวางก้อนกรวดชิ้นใหม่ให้ครบสมบูรณ์ เมืองโบราณแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงป้อมปราการ แต่มันคือหัวใจของอารยธรรมในมาซิโดเนียตอนบน ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการค้า การเมือง และวัฒนธรรม บางทีใต้ฝุ่นดินของโลกใบนี้ อาจยังมีเรื่องราวอีกมากที่ยังรอการขุดพบ เพื่อบอกเล่าอดีตที่เรายังไม่เคยได้ยิน